สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจวอแหวนท่านชายทุกท่านครับ เช้านี้ผมพาทับทิมพม่า star กิมบ่อเสี้ยงนะครับบ่อโมกกเม็ด VIP มาฝากเพื่อนสมาชิกสักชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้ ยี่สิบแปดจุดห้า กะรัตครับทับทิมหน้ากว้างไซส์ใหญ่สีเสมอ มี star วิ่งรอบเม็ดนะครับ เม็ดเนียนไร้ตำหนิ มีจ้ำแดงด้านข้างสวยงามทีเดียว งานดีไซน์ตัวเรือนเงินชุบทองขาวเพชรเบลเยียมแท้นะครับ เพชรแท้ก็เลอค่านะครับ เมื่อมาอยู่ในงานดีไซน์ แหวนทับทิมพม่าชิ้นนี้เลอค่าทีเดียวนะครับ สีสดขาชัดหน้ากว้างไซส์ใหญ่ไร้ตำหนิ มีจ้ำแสดงความเป็นตัวตนพม่าชัดเจน ชิ้นนี้งานเพชรแท้เสนอราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเพื่อสมาชิกได้ทับทิมพม่าเม็ด VIP ชนิดไม่มีตำหนินะครับ ขาชัด star ชัดไร้ตำหนิ ได้งานเพชรแท้ไปใช้งาน สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ หก แปด เก้า เจ็ด เก้า ครับ ทางร้านรับประกันความพึงพอใจนะครับ รับไปไม่ถูกใจส่งคืน คืนเงินเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหานะครับ งานส่งต่อความสุขลูกค้าไม่มีความเสี่ยงครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ สวยงามเลย